สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ o m i l e r Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้า Mouse Gaming นะครับที่ผมเพิ่งได้มาสดๆ ร้อนๆ วันนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ LOGITECH G Pro X SuperLight นะครับผมนี่นะฮะบอกเลยว่าเป็นเมาส์ที่เบามากๆนะครับ เพราะว่าผมได้ลองอยู่ที่ร้าน JIB แล้วคือเบาจริงๆนะครับ ตัวเดิมผมใช้เป็นตัวนี้นะครับก็คือเป็น Razer ที่มีสายนะ อันนี้เป็น wireless ก็คือไร้สายนะครับแน่นอนว่าสำหรับชาวเกมเมอร์ที่ต้องการความแม่นยำนะครับ แล้วก็เมาส์ที่แบบมีประสิทธิภาพสูงๆเนี่ยนะฮะแล้วเซ็นเซอร์มันแม่นยำเนี่ยเขาบอกว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยก็คือเป็นเมาส์ที่ Pro Player นะครับใช้กันเยอะมากๆ นี่นะฮะข้างกล่องจะมีรายชื่อทีมนะครับ หลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะ มี Na'Vi นะครับ มี G2 อะไรแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ ก็กล่องประมาณนี้นะครับผม ซึ่งหน้าตาเนี่ยก็ดูแบบเรียบๆนะ ซึ่งผมก็เป็นคนที่ชอบแบบสไตล์มินิมอลอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้ทุกคนดูก่อนนะครับผม ก็ซึ่งกล่องเนี่ยค่อนข้างจะเปิดยากนิดนึงนะฮะ feel จะเหมือนแบบเปิด iPhone นะครับผม โอเคแงะได้แล้ว นี่นะฮะ ข้างในเนี่ยก็ตัวเมาส์นะครับจะอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนครับมันเบามากๆนะ เบาแบบเบามาก เอาจริง เบาจริงอะนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับ Razer โอ้โห ต่างกันชัดเจนครับ นี่นะ อันนี้ Razer อันนี้ Logitech นะครับ คือน้ำหนักต่างกันชัดเจนมากๆนะครับผมนี่นะฮะโอเคนะครับ ก็ลักษณะรูปทรงเมาส์ก็ไม่ได้มีอะไรแบบว่าเวอร์วังนะ เป็นเรียบๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบความมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีปุ่มตรงนี้นะครับข้างมือนิ้วโป้งนะครับ ให้เราสามารถกดได้นะครับ looking Super Light นะครับ ด้านข้างมีเขียนด้วยว่า Super Light นะครับ ก็โอเคนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะลอกออกมาเลยแล้วกัน นี่นะฮะลอกออกมาเอามาวางไว้ปุ๊บด้านล่างตรงนี้ครับเขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบที่รองเมาส์ตรงนี้นะฮะผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะ ก็คือตามนี้แหละนะครับ สีเทานะฮะแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดสวิตช์นะครับ และตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมจะเอาออกให้ดู คือเราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะครับทุกคน ตรงเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ มันจะมีตัวถ่วงมาให้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูครับ มันจะมีตัวถ่วงมาให้ด้วย ปึ๊บในกล่องก็จะมีนี่ฮะพวกสายพวกอะไร นะครับ แล้วก็ อันนี้สำคัญเลยก็คือ เป็นตัวที่เราจะไว้เชื่อมต่อนะครับ กับคอมพิวเตอร์ของเรานะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับนี่เราก็สามารถดึง ออกมาได้นะดึงออกมา ปึ๊บนี่นะฮะก็เอาไปเสียบกับคอมพิวเตอร์เรา นะครับ เป็นไง ประมาณนี้ โอเคทีนี้เดี๋ยวมาดู ตัวถ่วงน้ำหนักนะครับเผื่อใครที่แบบว่าไม่ชอบว่ามันเบาเกินไปอะไรเงี้ยเขาจะมีตัวถ่วงมาให้ด้วยอยู่ในกล่องตัวนี้เดี๋ยวผมจะแกะออกมาโอเคอันนี้จะเป็นสายนะครับทุกคนนี่นะเป็นสายชาร์จนะซึ่งตัวเนี้ยมันไม่ใช่ Type C นะครับทุกคนผมคิดว่าที่มันไม่ใช่ Type C อาจจะเป็นเพราะเขาต้องการให้มันมีน้ำหนักเบานะฮะเขาก็เลยใช้เป็น micro USB นะ นี่นะครับเป็นสายชาร์จตามนี้เลยนะครับข้างในก็ เอาออกมาดูนี่ฮะก็จะมีเป็นคู่มือนะแล้วก็มีไอ้แผ่นตัวเนี้ยแผ่นดำๆเนี่ย มันจะแบบให้เราสามารถติดข้างๆเมาส์ได้อะเหมือนแบบ เหมือนกันลื่นหรืออะไรสักอย่างนะฮะแล้วก็ไอตัวถ่วงเห็นไหมนี่ตัวถ่วง ค่อนข้างมีน้ำหนักเดี๋ยวผมขอลองแกะออกมาดูก่อน ว่ามันจะมีน้ำหนักประมาณไหนนะฮะ ถ้าเทียบกันนะฮะระหว่างไอตัวเนี้ยที่เขาให้มาแบบเป็นค่า default ค่าเริ่มต้นของเมาส์อยู่แล้วเนี่ย กับไอตัวเนี้ย ที่มันมีแบบสีเทาๆเนี่ย ไอตัวเนี้ยค่อนข้างจะมีน้ำหนักกว่านิดหนึ่งนะครับ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง เผื่อใครไม่ชอบอยากมีตัวถ่วงนะครับถ่วงเมาส์นะ ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าใช้ตัวนี้แหละอุ๊ยมันเป็นแม่เหล็กด้วยนะตัวนี้นะครับ ข้อดีของเขาเนี่ยคือมีแม่เหล็กด้วยเห็นไหมมันจะมีแบบเป็นแม่เหล็ก2ตัวนี่นะฮะ เวลาเราเอาไปใส่ปุ๊บนี่มันก็จะดูดติดปุ๊บเลยนะครับผม นี่นะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้มาดูคู่มือสักนิดนึงนะผมจะแกะออกมานะครับอันนี้มันจะมีแผ่นอะไรไม่รู้นะครับ นี่เห็นไหมตัวนี้เลยที่ผมบอกนะครับ เนี่ยมันจะเป็นที่เราสามารถติดข้างๆตรงเนี้ย ตรงเมาส์ตรงนี้ได้ แบบกันลื่นอะไรประมาณนี้มั้ง นะฮะมันจะเป็นแบบเหนียวๆนะให้เรายึดติด นิ้วมือเรานะครับ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ฮะ สติกเกอร์ Logitech นะครับตามนี้เลย โอเคต่อไปก็จะเป็นคู่มือนะฮะคู่มือก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นคู่มือมี3ขั้นตอนง่ายๆ นะครับ ประมาณนี้นี่นะ แล้วก็มี ด้านหลังตรงนี้นะฮะ อ๋อ โอเค ไอแผ่นตัวเนี้ยนะครับ ที่ผมบอกว่าไม่รู้ว่าแผ่นอะไรเนี่ย มันเอาไว้เช็ดนะครับ โอเค เอาไว้เช็ดเมาส์อะไรพวกนี้นะฮะ ตามนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมี test นะครับ เล่นเกมให้ทุกคนดูด้วยนะ ว่ามันจะแบบรู้สึกยังไงนะครับผม โอเคครับ ทีนี้มาพูดถึงน้ำหนักของเมาส์ตัวนี้นะครับ ก็คือเขาบอกว่ามันมีความหนักอยู่ที่ประมาณ 63 กรัมเท่านั้นนะครับทุกคนก็คือแบบเบามากๆเลยนะครับ แล้วก็ลักษณะดีไซน์เนี่ย อย่างที่ทุกคนเห็นนะว่ามันมินิมอลมากนะครับ มีปุ่มที่เขาให้มาก็คือ 5 ปุ่มนะ นี่ก็ 1 2 3 4 5 นะครับ โอเค ด้านบน 3 ด้านข้าง 2 นะครับผม แล้วก็เมาส์ตัวนี้สามารถปรับ DPI ได้ตั้งแต่ 100 ถึง 25,600 DPI นะครับ นะครับ แล้วในส่วนของเซนเซอร์เนี่ย ก็คือมีความแม่นยำสูงนะครับ เพราะว่าเขาใช้เป็นเซนเซอร์ Hero 25K 25K นั่นเองนะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 70 ชั่วโมงต่อการชาร์จเพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับโหแบบสุดยอดมากนะ เล่นเกมได้ยาวๆนะครับ บอกเลยชาร์จครั้งเดียวนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เจ้า LOGITECH G Pro X SuperLight ตัวเนี้ยคือเขามีเทคโนโลยีนะครับ เป็น Light Speed นะ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันจะทำให้แบบการใช้งานมันเป็น real time เลยนะครับ ถ้าเกิดใครเคยแบบซื้อเมาส์ไร้สายที่มันเป็นราคาถูกผมเคยนะ ผมโดนมานะฮะ คือมันเป็นราคาถูกๆ แล้วแบบมันจะมีอาการเหมือน delay หน่วงๆนะครับ แต่ว่าไอเนี้ยมันเป็น real time เลย คือแบบฟึบฟับเหมือนกับที่เราใช้เมาส์ที่มีสายเลยนะครับ นี่นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะสเปคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะมาทดสอบนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานต่างๆนะ มาเล่นเกมให้ดูว่าจะเป็นยังไง โอเคครับทุกคนทีนี้นะฮะมาดูในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ ที่ทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้นะ ทุกคนก็พิมพ์ชื่อเมาส์ชื่อรุ่นมาได้เลยนะครับก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับผมพิมพ์มาว่า LOGITECH G Pro X SuperLight Software นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตัวแรก แล้วก็จะมาที่หน้านี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนมาที่ในส่วนของ Support โอเค แล้วก็มาคลิกที่ View all Downloads นะครับ ก็จะมาหน้านี้ ซึ่งเราจะมาดาวน์โหลดตัวนี้เลยก็คือ LOGITECH G Hub นะฮะดาวน์โหลดมาครับ นี่นะฮะ รอสักครู่หนึ่ง โอเค เสร็จแล้ว ก็กดนะฮะ เปิดขึ้นมาแล้วก็ติดตั้งเลยนะครับ Install ไปนะครับ ระหว่างนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเราสามารถใช้ซอฟต์แวร์ในการแบบปรับพวก DPI พวกค่าตั้งค่าอะไรต่างๆได้นะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะ นะครับ นี่ฮะ หลังจากติดตั้งก็จะมาหน้านี้เลยนะครับ Welcome to LOGITECH G Hub นะครับ Let's get started โอเค ผมจะกดเลื่อนไปเลื่อนไปนะครับ Launch G Hub โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเอาเป็น I'll decide later นะครับ โอเค decide later แล้วกัน got it นี่นะครับ ซึ่งหลังจากเราติดตั้งซอฟต์แวร์เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถดูแบตเตอรี่ได้เห็นไหม ตอนนี้ก็คือ 36%นะครับ 36%ตอนนี้ผมสามารถใช้งานได้ประมาณวันหนึ่งเลย วันหนึ่งกับอีก 2 ชั่วโมง นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาที่ device settings นะครับ คลิกมาปุ๊บ นี่มันก็จะมีการตั้งค่าอะไรตามนี้นะครับผม โอเคนะฮะ ผมจะคลิกเข้ามาที่ตัวรูปเมาส์ตรงนี้เลย คลิกเข้ามานะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นความเร็วของ DPI นะ ซึ่งตอนนี้นะครับก็คือผมปรับอยู่ที่ 800 DPI 800 นะครับ เดี๋ยวลองเลื่อนมาเป็น 1,650 ก็จะเร็วขึ้นนะ ลองแบบเลื่อนมาเยอะๆ โอ้โห จะเร็วมากเลยนะฮะ โอ้เร็วเร็วเร็วเกินนะครับ ตรงนี้ทุกคนก็สามารถที่จะปรับตามที่ทุกคนต้องการได้เลยนะ อันนี้ผมก็เดี๋ยวเอาเป็นประมาณสัก 800 นะ เป็นค่า default นะ นี่เห็นไหมอ่ะ ก็เนี่ยเวลาเราปรับ notification นะครับ ขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยเห็นปะนะครับ เนี่ยเมื่อกี้ผมปรับรัวๆเลย มันก็จะเด้งรัวๆเลยนะฮะ โอเคนะครับ ซึ่งค่า default ก็คือ 800 นะครับ ผมเอาตามนี้แล้วกันนะ 800 เนี่ยนะครับ โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการใช้งานซอฟต์แวร์ก็ใช้ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง test นะครับ เล่นเกมให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด Valorant ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ฮะที่ผมจับอยู่เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเข้ามืออยู่นะ ซึ่งผมไม่ได้เป็นคนที่มือใหญ่อะไรมากนะ เนี่ยให้ดูจากมือ ผมก็เป็นคนแบบมือเรียวๆเล็กๆนะครับ เมาส์ตัวเนี้ยผมว่ามันเหมาะมากๆเลยสำหรับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายที่ไม่ได้ตัวใหญ่มาก มือไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ย เออ นะครับ ก็สามารถใช้เจ้าเมาส์ตัวนี้ได้นะครับผม โอเค ก็มาลองเล่นนะครับDeathmatch กันดูนะครับ มาลองมาดูกันนะครับ ซึ่งการตั้งค่าของผมอะตอนนี้ sensitivity M ของผมเนี่ยอยู่ที่ 0.2 นะ เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูก่อน
Match found.
ว่าเราจะต้องปรับค่าอะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับ โอเค
Deathmatch. Warm up.
โอ้โห ผมบอกเลยว่าเซนเซอร์นะฮะ ที่ผมรู้สึกเลยนะตอนเนี้ย มีความแม่นยำมาก เออ เอาจริงๆ ผมเคยซื้อเมาส์หลอนมาทุกคน ผมเคยซื้อเมาส์หลอนมาแล้วมันแบบว่ามันไม่เป็นอย่างนี้นะ ซึ่งความไวของตัว sensitivity นะครับ ก็ 0.2 ผมรู้สึกว่าโอเคอยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมขอลดเสียงลงนิดนึงนะ เผื่อแบบเสียงเกมมันดังนะฮะ เออ ไหนลองใช้ Sheriff ดูนะฮะ ก็โอเคอยู่นะครับ แต่ผมอาจจะต้องแบบใช้เวลาปรับนิดนึงนะ ปรับตัวนิดนึง แต่ว่าโอเคเลยนะ เออว่ะ ชอบเลยอะเอาจริงแล้วด้วยความที่มันมี น้ำหนักที่เบานะฮะ อันนี้ผมบอกเลย ใครที่แบบ โอ้โห สุดยอด ใครที่ชอบเมาส์เบาๆ
If I power down to start
อ่ะมาครับ เดี๋ยวลอง เล่นให้ดูอีกเพิ่มเติมสักนิดนึง
you leave me for scrap,
Fight!
เฮ้ยผมชอบเลยอ่ะ
Get this done.
อันนี้เอาจริง โอ้โห เซ็นเซอร์แบบ แม่นยำมากๆนะฮะ เดี๋ยว ขอล่าหัวคนหน่อย อุ้ย ใครยิง ใครยิง
Target 86. 3 kills.
ขอ Sheriff ทั้งเกมนะครับ
Yoru is dead.
เฮ้ย <laughs> มาด้านข้าง เฮ้ย มีตัวมาหรือเปล่า โอ้โห แบบชอบมากทุกคน ผมบอกเลย ใครที่ดูวิดีโอนี้นะฮะ แล้ว ถ้าถามถึงความรู้สึกผมนะ มันดีมากๆครับ มันแตกต่างจากตัว Razer ตัวเก่าของผมมากๆเลย เพราะว่า Razer อ่ะมันมีขนาด เอ้ย ไม่ใช่ขนาด น้ำหนักที่ หนักมากนะฮะ แล้วแบบ ผมรู้สึกถึงความ เมื่อยนะ <laughs> ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเมาส์ที่มันมีน้ำหนักเยอะๆ อีก6นาทีนะครับ มีใครอยู่นี่หรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห แบบเซ็นเซอร์ ความแม่นยำนี้ มันไม่เหมือนกับที่ผมเจอมา จากเมาส์ <laughs> จากเมาส์แบบราคาหลักร้อยอะไรเงี้ยแน่นอนแบบก็ตามราคานะครับ ตัวนี้ผมลืมพูดราคาไปเลย ราคาประมาณ 5,190 บาทนะครับ จำไว้เลยนะ ราคานี้นะครับ แต่ผมไปดูในเว็บ Mercular มา ราคามันลดนะ เหลือ 4,200 อ่ะ แต่ผมไปเดินที่ JB ไง ก็เลยได้ราคาเต็มราคานี้มานะฮะ
Sky destroyed.
แต่ใครอยากจะได้ราคาลดก็ซื้อในเว็บก็ได้นะ ดูดิ ทุกคนดูเวลาผมสะบัดเมาส์ โอ้ยเจ็ดหัวไม่แตกเฉยเลย เฮ้ย โอ้โห โอ้ย <laughs> เมื่อกี้หล่นนะฮะ ยิง Sheriff นี่ต้องค่อยๆยิงไป
Bad guy down.
เดี๋ยวผมต้องไป ปรับนะฮะ ให้มันคุ้นเคยกว่านี้นิดนึงอ่ะ แต่ผมรู้สึกว่าจับไม่เคยมีเมาส์ตัวไหนที่ผม ลองใช้ดูครั้งแรกแล้วมันเข้ามือ แบบประมาณ 70% อ่ะ แบบไม่ต้องมาปรับอะไรเยอะนะฮะ หรืออาจเป็นเพราะผมชอบเมาส์ทรงนี้อยู่แล้วก็ไม่รู้นะ อุ้ยเจ็ดเอ้ยไม่ใช่เจ็ดเสกผมไม่แตก เฮ้ย
10 kills remaining.
ขวามีไหมขวาเหมือนจะมีนะ อ้าวหัวแตกไปแล้ว
Sky destroyed.
เหลืออีก4นาทีครับ
Kill confirmed.
โอ้โห ชอบว่ะ ชอบเลยอะ ขวามีนะ
5 kills remaining.
เฮ้ย สกายอยู่นี่ สกาย อุ้ย ผมที่2เฉย อะไรวะ มันเป็นเพราะเมาส์หรือเปล่า <laughs>
One kill remaining.
เฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อ้าว อุ้ย จบตัวสุดท้ายพอดีโดนมีดฟัน <laughs> โอเคนะทุกคนก็ประมาณนี้นะ สำหรับ Logitech โอ้โห G Pro Superlight ตัวนี้นะฮะ ชอบครับ ชอบมากๆ ตัวนี้บอกเลย <laughs> นะฮะ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไง มันดีไปหมด อันนี้ไม่ได้อวยนะ แต่มันดีจริง มันอาจจะไม่ดีตรงที่ว่ามันแบบ เล่นแล้วมันจะมีเหงื่อ เมื่อกี้ผมเหงื่อออกมือ เหงื่อออกมืออยู่นะครับ แต่มันก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าใครคือไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ แต่ใครที่อยากจะได้เมาส์ที่มันเป็นรูที่มันแบบระบายความร้อนมืออะไรก็ไปซื้ออะไรนะ กอเลียสปะที่ผม เหมือนจะเคยไปดูรีวิวมานะครับ ก็โอเคเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มันเบามาก 63 กรัมอ่ะนะครับ โอ้โห แบบเบามาก อ่ะ ประมาณนี้ครับทุกคน โอเคครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้า เมาส์ Logitech G Pro X SuperLight ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่พูดเยอะนะครับ เพราะว่าของเขาดีจริงๆนะครับ บอกเลยใครที่กำลังมองหาเมาส์นะครับสำหรับการเล่นเกมนะ จริงๆก็ใช้ทำงานได้แต่ว่าเล่นเกมจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์แล้วก็น้ำหนักอะไรเงี้ยคือแบบน้ำหนักเบาเซ็นเซอร์แม่นยำนะครับ แล้วเป็นเมาส์ที่แบบ pro player เขาใช้กันนะครับ ใครที่เป็นสายแบบ FPS นะครับ เกมยิงปืนเหมือนผมเนี่ยนะครับ บอกเลยห้ามพลาดตัวนี้นะครับ ใครอยากรู้อยากลองอยากใช้ไปจัดมานะครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ บอกเลย หน้าตาอาจจะดูแบบไม่ได้มีอะไรหวือหวาเวอร์วังอลังการ แต่คุณภาพเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะครับ นี่ฮะ บอกเลยชอบมากๆนะครับ ใครที่เป็นผู้ชายนะครับ มือไม่ใหญ่เหมือนผมนะ หรือว่าจะเป็นผู้หญิงก็ตามนะครับ คือใช้ได้แน่นอนตัวนี้นะครับผม โอเค ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ ที่กำลังมองหาเมาส์ไร้สายดีๆ แบบนี้อยู่นะครับ ไปจัดเลยนะครับผมนั่นแหละ <laughs> โอเคนะครับ หากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ